ส่องชีวิตนาตาชากับวิถีคุณแม่หลังหย่าขาดอดีตสามีตุ้ยธีรภัทร์ ย้อนกลับไปเมื่อกันยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา นับเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงเมื่อคู่รักตุ้ย ธีรภัทร์ สัจจกุล และแอนนา นาตาชา ขาเตียงหักปิดฉากชีวิตคู่ สิบเอ็ด ปี ตัดสินใจเซ็นใบหย่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยปัจจุบันทั้งคู่แยกทางกันไปมีชีวิตเป็นของตัวเอง แต่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องไตตั้น ก็ยังอยู่กับคุณแม่ไปไหนปะไหนตัวติดกันตลอด ซึ่งก็ถึงแม้ว่าแม่จะเหนื่อยแต่ก็แฮปปี้ อย่างล่าสุดสองแม่ลูกก็ควงกันไปเที่ยวทะเลพักผ่อนกันชิลๆ งานนี้อดีตนางแบบสาวคนสวย ก็แซ่บไม่แผ่วเลยล่ะค่ะงัดชุดบิกินี่มาใส่อวดหุ่นเป๊ะ ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าทั้งฟิตทั้งเฟิร์ม บอกได้เลยค่ะว่าเป็นสาววัย ห้าสิบสาม ที่น่าทึ่งและน่าอิจฉาจริงๆ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ